ซันออโต้ขายรถตรงรุ่น วันนี้จะพาไปดูรถปีใหม่มาก ไมล์น้อยกว่า รถขนาดใหญ่กว่า และออปชั่นจัดเต็มเยอะกว่าผ่อนเดือนละ 7,000 มาดูครับว่ารถเป็นรถอะไร เชิญครับ คันแรกครับ MG5 1.5D Plus เกียร์ 8 speed CVT สี Nuclear Yellow ปี 2023 ครับ ไมล์ 40,000 กิโล ราคาเร้าใจ 379,000 ผ่อนเดือนละ 7,000 ตลอดสัญญาครับ ความกว้าง 1.8 เมตร ความยาว 4.7 เมตร สูง 1.5 เมตร ทรงสไตล์สปอร์ต คันนี้เรามีชุดแต่งมาให้ด้วย มีกล้อง 360 องศานะครับ ที่กระจังหน้านะครับ ที่กระจกมองข้างซ้ายขวา แล้วก็ที่ประตูฝาท้ายหลัง ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ยางกับล้อแม็กซันออโต้จัดให้เป็นยางใหม่ 215 50 17 กระจกมองข้าง ปรับและพับไฟฟ้า มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับ มือเปิดประตู smart keyless entry ไม่ต้องใช้กุญแจ แล้วออปชั่นที่เร้าใจสุดๆ ก็คือหลังคาซันรูฟออปชั่นแค่ภายนอกก็เยอะแล้ว เกินราคาผ่อนเดือนละ 7,000 ขึ้นไปแล้วนะครับ ยังมีมากกว่านี้อีกนะครับ มาดูภายในกันครับ ข้างในนะครับ ตกแต่งแบบสี two-tone รูปทรงสปอร์ต เบาะสีดำคาดสีแดง เบาะนั่งไฟฟ้า 6 ทิศทาง แอร์แบ็กนี่4ลูก คอนโซลหน้า 2 แล้วก็ที่เบาะข้างๆอีก 2 นะครับ เบรกไฟฟ้าแล้วก็เบรกโฮเกียร์ 8 speed แล้วก็จอ 10 นิ้วนะครับ ควบคุมอุณหภูมิแล้วก็ Infotainment ไฟหน้าเปิดออโต้ให้พวงมาลัย 3 ก้านยังกับรถใหม่นะครับ ไม่มีรอยขีดข่วนเลยเบาะนั่งคู่หน้าแล้วก็คู่หลัง ไม่มีรอยขีดข่วนเลย หลังคาค่อนข้างสวยครับ รถใหม่แค่ 40,000 กิโลเองทั้งสิ่งที่เก่านะครับคือยางเราเปลี่ยนแล้ว นอกนั้นเนี่ยใหม่ทั้งคันรถยังมีรับประกันศูนย์อยู่ถึง 120,000 กิโลเมตร ออกรถเพียง 99 บาท ผ่อนเดือนละ 7,000 ใครสนใจรีบเข้ามาดูก่อนนะครับ ความรู้สึกนั่งเหมือนรถสปอร์ตเลย เหมือนสไตล์รถสปอร์ตของ Ford Mustang ความรู้สึกของผมนะฮะก่อนสตาร์ทนะครับ ไฟวิทยุขึ้น ไฟสัญญาณทุกอย่างขึ้นนะครับ หน้าจอเหมือน MG ZS ถ้าใครดูคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เราเลี้ยวพวงมาลัยไม่มีดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กโอเคนะครับ ซื้อรถจากร้านซันเนี่ยสภาพแบบนี้สมบูรณ์มากครับ ตอนนี้เร่งเครื่องแล้วครับ เครื่อง 15 S4C เนี่ยจะกินหัวเทียนมากนะครับ ไม่มีสะดุดเลยครับ มาเช็คดูอาการเปลี่ยนเกียร์นะครับ คันนี้มีอาการหอนของลูกปืนล้อแล้วนะครับ ปกติไมล์40,000-50,000กิโลเนี่ยไม่ค่อยเจอนะครับ ลูกปืนล้อน่าจะเป็นล้อหลัง รถวิ่งได้ปกติดีครับ เกียร์เปลี่ยนปกติดีครับ change เกียร์เป็นเกียร์ 7 ก็ดีครับ มาที่ช่วงล่างด้านหน้าเพลา rack โช้คอัพ ไม่มีเสียงเลยครับ แต่ดังมันดันล้อหลังก็เป็นลูกปืนนะครับซันโต้ครับมาตรฐานจะเปลี่ยนลูกปืนให้ไม่ให้ดังแบบนี้นะครับ ลูกค้าลองแล้วนะครับ แต่ไม่ได้ติอะไร แต่เราจะทำให้ครับนี่นะครับคือความแตกต่างกันระหว่างการรู้อาการผิดปกติของรถยนต์ ไฟกระพริบเป็นปกติครับ ไม่มีระบบไฟเกินไฟขาด เดี๋ยวเราจะเร่งรถดูครับ ก็ขับดีครับ ไม่มีอาการบอกว่าจะเครื่องเสียหรือเกียร์เสียนะครับ ช่วงล่างเกาะถนนดีมากครับ แล้วก็เงียบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลาเป็น rack เลี้ยวนะครับ หรือว่าตกหลุม confirm ครับว่าไมล์แท้นะครับ รถเข้าศูนย์ตลอดครับ ครับ กับคันที่ 2 เป็น MG5 1.5D Plus เกียร์ CVT 8 speed สีแดง Scarlet Red รถปี 2024 ไมล์แค่หมื่นกิโลนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ ไมล์10,000กิโลครับ แท้ ๆ เลย ถ้าไม่แท้เอามาคืนได้เลย ตัวนี้ออปชั่นเหมือนกับตัวสีเหลืองหมดเลยนะครับ ภายนอกภายในเหมือนกันหมดเลย แต่ไม่มีชุดแต่ง มีตำหนิครับ ราคารถใหม่ที่สะเก็ดโดนเดี๋ยวเราแต้มสีแดงให้ก็จะมองไม่เห็นละ ส่วนข้างหน้าไม่มีรอยสะเก็ดหินเลย ไฟคู่หน้าไม่มีรอยแตกร้าวเลย ยางเป็นยางปี 24 เหมือนกันครับแม็กซิสดอกยางยังหนาอยู่เลยนะครับ มีรอยตำหนิอีกที่เดียวครับ 2 จุด เป็นรอยขีดข่วน นอกนั้นสภาพป้ายแดง รถใหม่ 679,000ซันออโต้แค่ 419,000 สวยจัดขนาดนี้ มีหนึ่งเดียวนะครับ สวยกว่านี้ก็คือรถป้ายแดงแล้วนะครับ ในราคา 679,000 ถูกไปเกือบ 200,000 รถยังไม่ปรับปรุงสภาพรถสภาพเดิมๆเลย แต่ถ้าซื้อเดี๋ยวเราจะปรับปรุงสภาพให้ทำความสะอาดให้เหมือนรถใหม่ป้ายแดงเลย book service มีครบครับ แจมี 2 ดอกครบครับ การันตีรับประกันศูนย์อยู่นะครับ ใครชอบรถใหม่ๆ ราคาตกๆอย่างนี้ ใครชอบนะครับ มีความมั่นใจใน MG MG อยู่ในบ้านเรามาเกือบ 10 ปีแล้วครับ อะไหล่สต็อกนี่มีเยอะมาก อะไหล่เทียมก็มีครับ และอะไหล่เก่าก็มีมากแล้ว อะไหล่ไม่แพงด้วยนะครับ ไม่ต้องรอนะครับ ภายใน 3 วันจัดส่งเร็ว ปัญหาทั้งหมดไม่มีแล้วนะครับ MG น่าซื้อใช้มากครับ ในราคาที่ยังตกๆแบบนี้ ถ้า MG มีชื่อเสียงแล้วราคาอาจจะขึ้นมาอีก 10%นะครับ ชอบคันไหนติดต่อเฮียซันได้เลยนะครับ 0819263888 ยินดีต้อนรับคุยกับทุกคน หรือแอดไลน์เข้ามานะครับ @zunnauto ซันออโต้ครับ วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วมาพบกันใหม่กับคลิปดีๆครับ สวัสดีครับ
ที่ร้านซันผ่านการตรวจเช็คเฮีย test ทุกคัน ขับเหมือนป้ายแดง ลูกค้าที่ไม่มีเครดิต มาหาซันที่แรกได้รถฟรีดาวน์แน่นอน ซื้อรถที่ซันออโต้เหมือนมีอู่ของตัวเอง ตรวจเช็คฟรีตลอดอายุการใช้งาน สนใจทักด่วน 0863205567 หรือติดต่อบ้านเขียวมีแอดนำหน้า ZUNNAUTO ขอบพระคุณมากครับ